สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัชพล ต้นวงศ์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสองเลขที่หนึ่ง
เด็กหญิงกิตพร ใหม่เมธี เลขที่สี่ มสามทับสอง
สวัสดีค่ะ ชื่อปภนันท์ นพโสต เลขที่ห้า อยู่มสามทับสอง
เด็กชายธันวาบัวลบ มสามสองเลขที่หก
เด็กหญิงภัทธิรา แย้มทอง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเลขที่เจ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธรรมรัตน์ ยานินทร อยู่ชั้นมสามทับสองเลขที่แปดค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปินิดา สิเหรัน อยู่ชั้นมสามทับสองเลขที่เก้าค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนนทพัฒน์โมลี เลขที่สิบ อยู่มสามทับสองครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายกิติแก้วสุข เลขที่สิบเก้า อยู่ชั้นมสามทับสองครับ
เด็กหญิง Rawissara Phumikong เลขที่ยี่สิบ อยู่มสามทับสองค่ะ
เด็กหญิงธรัญญาจันทอง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิรวงศ์วีรจันทร์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสองเลขที่ยี่สิบสี่
สวัสดีครับ ผมเด็กชายประกรณ์ธนเลิศนะครับมสามทับสองเลขที่ยี่สิบหกนะครับ
เด็กชายรัฐภูมิจันดวง เลขที่ยี่สิบแปดอยู่ชั้นมสามทับสองครับ
นายจิรายุทธ ศรีสมบัติ เลขที่ยี่สิบเก้า มสามทับสองครับ
นางสาวปัทมาวดีมาศเถื่อน เลขที่สามสิบ ชั้นมสามทับสองค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายพิรวัฒน์แสงทอง อยู่ชั้นมสามทับสองเลขที่สามสิบสองนะครับ
ที่ตั้งอเมริกาเหนือเป็นทวีปที่ตั้งอยู่ในซีกโลกเหนือระหว่างละติจูดประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบสาม องศาเหนือ ลองจิจูด สิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง องศาตะวันตก โดยมีเส้นทรอปิกออฟแคนเซอร์ลากผ่านตอนกลางของประเทศเม็กซิโก
อาณาเขต หนึ่ง ทิศเหนือ ติดต่อกับสมุทรอาร์กติกมีน่านน้ำที่สำคัญได้แก่ ทะเลโบฟอร์ต อ่าวแบฟฟิน อ่าวฮัดสัน ช่องแคบเดวิส และทะเลแลบราดอร์ เกาะที่สำคัญได้แก่ เกาะกรีนแลนด์ เกาะแบฟฟิน เกาะวิกตอเรีย เกาะแอสเมีย และหมู่เกาะควีนอลิซาเบธ ซึ่งอยู่ในเขตอากาศหนาว จึงมีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจน้อย มีประชากรอาศัยอยู่เบาบาง สอง ทิศตะวันออก ติดต่อกับสมุทรแอตแลนติก มีเกาะสำคัญได้แก่ เกาะนิวฟันด์แลนด์ เกาะเบอร์มิวดา และหมู่เกาะบาฮามาส สาม ทิศใต้ ติดต่อกับมหาสมุทรแปซิฟิก ทวีปอเมริกาใต้ มีคลองปานามาเป็นแนวแบ่งเขตทวีปน่านน้ำที่สำคัญได้แก่ ทะเลแคริบเบีย อ่าวเม็กซิโก มีเกาะที่สำคัญคือ หมู่เกาะอินดีสตะวันตก ได้แก่ เกาะคิวบา เกาะฮิสแปนิโอลา เกาะจาเมกา เกาะเปอร์โตริโก สี่ ทิศตะวันตก ติดต่อกับมหาสมุทรแปซิฟิกทางตอนเหนือของทวีปที่มีช่องแคบเบลิงคั่นระหว่างทวีปอเมริกาเหนือกับทวีปเอเชีย มีคาบมหาสมุทรสำคัญคือ คาบสมุทรแคลิฟอร์เนีย และคาบสมุทรอะแลสกา น่านน้ำที่สำคัญได้แก่ ทะเลเบริง อ่าวอะแลสกา อ่าวแคลิฟอร์เนีย เกาะที่สำคัญได้แก่ เกาะแวนคูเวอร์ หมู่เกาะอลูเชียน และหมู่เกาะควีนชาร์ลอตต์
ขนาดพื้นที่ อเมริกาเหนือเป็นทวีปที่มีขนาดเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบสี่ล้านสองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ตารางกิโลเมตร มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามรองจากทวีปเอเชียและแอฟริกา รูปร่างของทวีปอเมริกาเหนือคล้ายรูปสามเหลี่ยมหัวกลับ คือมีฐานกว้างอยู่ทางเหนือและปลายแหลมอยู่ทางใต้ ความกว้างของทวีปตั้งแต่ช่องแคบถึงเกาะนิวฟีแลนด์ประมาณ สี่พันแปดร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตร และส่วนที่แคบที่สุดที่คอคอดปานามา กว้างประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร
การแบ่งภูมิภาคของทวีปอเมริกาเหนือ ทวีปอเมริกาเหนือแบ่งตามที่ตั้งภูมิศาสตร์ได้ดังนี้ หนึ่ง อเมริกาเหนือมีสองประเทศ ได้แก่ สหรัฐอเมริกาและแคนาดา สอง อเมริกากลางมีแปดประเทศ ได้แก่ เม็กซิโก เบลีซ คอสตาริกา เอลซัลวาดอร์ กัวเตมาลา ฮอนดูรัส นิการากัว และปานามา สาม หมู่เกาะในทะเลแคริบเบียน เป็นหมู่เกาะต่างๆ มีทั้งที่เป็นประเทศแล้ว และยังเป็นดินแดนของประเทศอื่นๆ ซึ่งประเทศเอกราชทั้งหมดมี สิบสอง ประเทศ ได้แก่ บาฮามาส บาร์เบโดส คิวบา สหรัฐโดมินิกัน เกรเนดา เฮติ จาเมกา แอนติกาและบาร์บูดา โดมินิก เซนต์คตส์และเนวิส เซนต์ลูเซีย เซนต์วินเซนต์ และเกรนาดีน ส่วนที่เป็นดินแดนมี สี่ ดินแดน ได้แก่ กวาเดลูป มาร์ตินีก เนเธอร์แลนด์ แอนทิลลีส และเปอร์โตริโก
ลักษณะภูมิประเทศของทวีปอเมริกาเหนือนะครับ หนึ่ง เทือกเขาสูงทางตะวันตก สอง เขตที่ราบภาคกลาง สาม เขตหินเก่าแคนดานาน สี่ เทือกเขตเขาหินเก่าแก่ทางตะวันตกนะครับ แบ่งได้เป็นสี่อย่างนี้ หนึ่ง เทือกเขาสูงทางตะวันตก เกิดการโผล่ตัวของก้อนหินเปลือกโลกที่มีอายุน้อยเป็นแนวทางเปลือกความสัมพันธ์ซับซ้อน จากเหมืองสู่บริเวณช่องแคบเนื่อต่อเนื่องถึงแนวเทือกเขาแอนดีสในทวีปอเมริกาใต้ ประกอบด้วยแนวเทือกเขาชายฝั่ง ได้แก่เทือกเขาอะลามาจานซึ่งมียอดที่สูงสุดในทวีปอเมริกาเหนือ เช่น แมคคีอาเลมีความสูง หนึ่งพันหกร้อย เมตร
สอง เขตที่ราบภาคกลาง เป็นที่ราบกว้างใหญ่ มีอาณาเขตตั้งแต่มหาสมุทรอาร์กติกทางตอนเหนือ ลงมาจนถึงอ่าวเม็กซิโกทางตอนใต้ และอยู่ระหว่างเทือกเขาร็อกกี้กับเทือกเขาอปาเลเซีย ข้อสาม เขตหินเก่าแคนาดา หรือแคนาเดียซิส ได้แก่บริเวณอ่าวฮัดสันจนถึงเกรตเลกส์ เป็นเขตหินเก่าเช่นเดียวกับบอนซิตในทวีปยุโรปประกอบด้วยหินเปลือกโลกที่มีอายุเก่าแก่และผ่านการสึกกร่อนมาเป็นเวลาหลายล้านปี อากาศหนาวเย็น โดยเฉพาะทางตอนเหนือของเขตนี้มีทั้งน้ำแข็งปกคลุม บางแห่งเป็นทะเลสาบที่ตื้นเขิน มีป่าสนขึ้นแทน ทำให้มีประชากรอาศัยอยู่น้อย ส่วนใหญ่เป็นพวกเอสกิโม ซึ่งสร้างที่อยู่มาอาศัยด้วยน้ำแข็งเรียกว่าอีลู ข้อสี่ เขตเทือกเขาหินเก่าทางตะวันออก ได้แก่เทือกเขาอาปาเลเซีย หรือประกอบด้วยเทือกเขาเตี้ยๆ ขนานไปกับชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก ในเขตนี้พื้นที่มีความต่างระดับกัน ทำให้เกิดแนวน้ำตกมากมาย
ลักษณะภูมิอากาศของทวีปอเมริกาเหนือนะครับ หนึ่ง ภูมิอากาศแบบป่าฝนเมืองร้อน ลักษณะภูมิอากาศแบบนี้จะพบในบริเวณชายฝั่งตะวันออกของอเมริกากลาง และบางส่วนของหมู่เกาะอินดิสตะวันตก เป็นเขตที่มีฝนตกและมีอากาศที่ค่อนข้างมีอุณหภูมิสูงตลอดปี พืชพันธุ์ธรรมชาติส่วนใหญ่ที่นั่นจะเป็นทางด้านของป่าดงดิบ สอง ภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้าเมืองร้อน จะปรากฏในบริเวณชายฝั่งตะวันตกของอเมริกากลาง และทางตอนใต้ของคาบสมุทรอะไรนะฟลอริดาและบางส่วนของหมู่เกาะอินดีสตะวันตก ลักษณะอากาศร้อนชื้นสลับแห้ง พืชพันธุ์ธรรมชาติส่วนใหญ่ที่นั่นจะเป็นทุ่งหญ้าโปร่งที่เรียกว่าซาวาน่า สาม ภูมิอากาศแบบทะเลทราย พบได้ในบริเวณภาคตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา ในรัฐแอริโซนา รัฐเนวาดา และภาคเหนือของเม็กซิโก เป็นเขตที่มีอุณหภูมิสูงมากในฤดูร้อน มีฝนตกน้อยไม่ถึง สิบ นิ้วต่อปี พืชพันธุ์ธรรมชาติส่วนใหญ่ที่นั่นเป็น กระบองเพชร สี่ ภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทราย ลักษณะนี้จะพบได้ในบริเวณภาคตะวันตกและตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา <coughs> บางส่วนในแคนาดาและเม็กซิโก ซึ่งมีอยู่บริเวณรอบๆเขตทะเลทราย มีลักษณะอากาศกึ่งแห้งแล้ง กลางวันร้อน กลางคืนหนาว และหนาวจัดในฤดูหนาว พืชพันธุ์ธรรมชาติที่นั่นส่วนใหญ่จะเป็นหญ้าสั้นๆที่เรียกว่าสเตปป์ <coughs> ลักษณะที่ห้า ภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน ลักษณะอากาศแบบนี้จะพบได้ในบริเวณชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก ทางตอนกลางของรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา มีลักษณะอากาศในฤดูร้อน อากาศร้อนและแห้งแล้ง ส่วนฤดูหนาว อากาศอบอุ่นและมีฝนตก พืชพันธุ์ธรรมชาติเป็นทุ่งหญ้าสลับกับพุ่มไม้ตี้ที่เอ้ยพุ่มไม้เตี้ยที่เรียกว่าป่าแคระ ภูมิอากาศแบบที่หกเรียกว่าภูมิอากาศแบบอบชื้น เอ้ย อบอุ่นชื้นและภาคพื้นสมุทรชายฝั่งตะวันตก โอ้ชื่อแปลกสุดๆอันนี้ ลักษณะอากาศแบบนี้จะพบในบริเวณชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกของสหรัฐอเมริกาและแคนาดา และอะไรอ่ะ ในมลรัฐบริติชโคลัมเบียนะครับ วอชิงตันและโอเรกอน เป็นเขตที่มีอากาศอบอุ่นในฤดูร้อน ในฤดูหนาวอากาศจะเย็นสบาย มีฝนตกตลอดปี พืชพันธุ์ธรรมชาติที่นั่นจะเป็นป่าไม้ผาดผสมกับป่าสนนะครับ
ภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้นภาคพื้นทวีป ลักษณะอากาศแบบนี้จะพบได้ในบริเวณตอนกลางของสหรัฐอเมริกา รอบๆทะเลสาบเกรตเลกส์ไปจนมหาสมุทรแอตแลนติก ลักษณะอากาศมีอุณหภูมิต่ำในฤดูหนาว ส่วนในฤดูร้อนจะมีอุณหภูมิปานกลางหรือสูงมาก แปด ภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้น จะพบได้ในบริเวณที่ราบลุ่มของแม่น้ำมิสซิสซิปปี และที่ราบชายฝั่งของมหาสมุทรแอตแลนติก ลักษณะอากาศอบอุ่น ภูมิอากาศปานกลาง ฝนตกตลอดทั้งปี เก้า ภูมิอากาศแบบไทกา หรือภูมิอากาศแบบกึ่งขั้วโลก จะพบในบริเวณ รัฐ阿拉สกาของสหรัฐอเมริกา และภาค เหนือของแคนาดา ลักษณะอากาศในฤดูหนาว อากาศหนาวจัด และมีหิมะตก สิบ ภูมิอากาศแบบทุนดรา ภูมิอากาศแบบขั้วโลก หรือภูมิอากาศแบบอาร์กติก พบได้ในบริเวณชายฝั่งมหาสมุทรอาร์กติกของ阿拉สกา และตอนเหนือของแคนาดา รวมทั้งชายฝั่งของเกาะกรีนแลนด์ สิบเอ็ด ภูมิอากาศแบบ ทุ่งน้ำแข็ง จะพบได้ในบริเวณตอนกลางของเกาะกรีนแลนด์ มีอากาศหนาวจัด และมีน้ำแข็งปกคลุมอยู่ตลอดเวลา สิบสอง ภูมิอากาศแบบเทือกเขาสูง จะปรากฏอยู่ตามเทือกเขาสูงทางภาคตะวันตกของทวีป อาร์กติก เทือกเขา阿拉สกา เทือกเขาร็อกกี้ เทือกเขาเนวาดา เทือกเขา เคสเดน เทือกเขา เชล่ามาสเต และลักษณะอากาศ และพืชพันธุ์ธรรมชาติจะเปลี่ยนไปตามความสูงของพื้นที่
ทรัพยากรธรรมชาติ หนึ่ง ทรัพยากรดิน ดินที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเกษตรมีหลายบริเวณ เช่นดินในเขตทุ่งหญ้า บริเวณภาคกลางของประเทศสหรัฐอเมริกา ทรัพยากรป่าไม้ ป่าไม้ที่สำคัญในทวีปอเมริกาเหนือเป็นป่าสน ซึ่งเป็นไม้เนื้ออ่อน ได้แก่ ป่าของประเทศแคนาดา มีอาณาเขตตั้งแต่อ่าวฮัดสันไปทางตะวันตก ถึงชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก ป่า สาม พลังงาน ทวีปอเมริกาเหนือเป็นภูมิภาคที่การใช้พลังงานมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก โดยแหล่งพลังงานดังนี้ ถ่านหิน ทวีปอเมริกาเหนือมีปริมาณถ่านหินประมาณ หนึ่งในห้าของโลกและเกือบทั้งหมดอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา
น้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ทวีปอเมริกาเหนือเป็นแหล่งผลิตน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ประเทศสหรัฐอเมริกา มีแหล่งสำคัญในรัฐอลาสกาและแถบอ่าวเม็กซิโก ประเทศแคนาดามีแหล่งผลิตอยู่ในแอลเบอร์ตา และประเทศเม็กซิโกมีแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติสำรองเป็นอันดับหนึ่งของทวีปอเมริกาเหนือ แต่ผลิตออกมาใช้เป็นอันดับสองรองจากประเทศสหรัฐอเมริกา แร่ ทวีปอเมริกาเหนือมีทรัพยากรแร่อยู่หลายชนิด เช่น เหล็ก มีแหล่งสำคัญอยู่ในเทือกเขาเมซาบี รัฐมินนิโซตา ประเทศสหรัฐอเมริกา โคบอลต์มีในประเทศแคนาดา โมลิบดีนัมมีในประเทศสหรัฐอเมริกาและเม็กซิโก นิกเกิลมีในประเทศแคนาดา ตังสเตน มีในประเทศสหรัฐอเมริกา วาเนเดียม มีในประเทศสหรัฐอเมริกาและเม็กซิโก ยูเรเนียม มีแหล่งสำคัญของโลกอยู่ในประเทศแคนาดา ทองแดง มีทั้งในประเทศสหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโก พลังงานน้ำ ทวีปอเมริกาเหนือมีการสร้างเขื่อนบนแม่น้ำสายใหญ่เพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้าหลายแห่งที่มีขนาดใหญ่ได้แก่ ประเทศสหรัฐอเมริกา มีเขื่อนฮูเวอร์ เขื่อนแกรนด์แคนยอน ประเทศเม็กซิโก มีเขื่อนชิคาเซน เขื่อนเทอเรส ประเทศแคนาดา มีเขื่อนพลังงานน้ำหลายแห่งในรัฐควิเบก
ประชากร ในทวีปอเมริกาเหนือมีประชากรราว ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านคน พ.ศ. สองห้าห้าเก้า นับเป็นทวีปที่มีประชากรมากเป็นอันดับสองของโลก มีความหนาแน่นเฉลี่ยประชากร ยี่สิบสองจุดเก้า คนต่อตารางกิโลเมตร พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นับว่ายังมีประชากรค่อนข้างเบาบาง อย่างไรก็ตาม บริเวณส่วนต่างๆของทวีปยังมีประชากรกระจายตัวไม่สม่ำเสมอ พื้นที่ซึ่งมีประชากรอาศัยหนาแน่นในทวีปอเมริกาเหนือมีดังนี้ หนึ่ง บริเวณที่ราบและชายฝั่งตะวันออกของสหรัฐอเมริกาและแคนาดา เป็นที่ราบกว้างขวางและอยู่ติดชายทะเลของมหาสมุทรแอตแลนติก มีเมืองสำคัญได้แก่ นิวยอร์ก วอชิงตัน ดีซี สอง บริเวณชายฝั่งตะวันออกของสหรัฐอเมริกาและแคนาดา แถบเมืองลอสแอนเจลิส สาม บริเวณอเมริกากลางของหมู่เกาะอิน ดิสตะวันออกแถบเมืองเม็กซิโกซิตี้ ฮาวานา เชื้อชาติ แบ่งออกเป็นสี่กลุ่ม หนึ่ง กลุ่มคนผิวเหลือง ชนเผ่าดั้งเดิมอพยพจากทวีปเอเชียได้แก่ชาวเอสกิโม หรืออเมรินเดียน ปัจจุบันอาศัยในประเทศแคนาดา มลรัฐอะแลสกาของสหรัฐอเมริกา ชาวอินเดียนในสหรัฐอเมริกาและอเมริกากลาง สอง กลุ่มคนผิวขาว เป็นประชากรที่อพยพจากยุโรปได้แก่ชาวสเปน โปรตุเกส อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน และชาวยุโรปอื่นๆ เป็นประชากรส่วนใหญ่ของสหรัฐอเมริกาและแคนาดา
สาม กลุ่มคนผิวดำ เป็นประชากรที่ถูกนำมาจากทวีปแอฟริกา เพื่อมาใช้แรงงานในอเมริกามากกว่าล้านคน สี่ กลุ่มคนเลือดผสมได้แก่ แมสติโช หมายถึงพวกเลือดผสมระหว่างผิวขาวกับอินเดีย เป็นประชากรส่วนใหญ่ของกลุ่มประเทศละตินอเมริกา มูแลตโต หมายถึงพวกเลือดผสมระหว่างชาวผิวดำกับชาวผิวขาว เป็นประชากรในอเมริกา ภาษา ภาษาที่ประชากรส่วนใหญ่ใช้นั้น เป็นภาษาอินโดยูโรเปียน มีหลายกลุ่มดังนี้ หนึ่ง ภาษาอังกฤษ เป็นภาษาประจำชาติและภาษาราชการของแคนาดาและสหรัฐอเมริกา สอง ภาษาสเปน เป็นภาษาราชการของประเทศเม็กซิโกและประเทศต่างๆในอเมริกากลาง
สาม ภาษาฝรั่งเศส เป็นภาษาที่ใช้มากในรัฐควิเบกของแคนาดาและในเกาะเฮติ ศาสนาคริสตศาสนาเป็นศาสนาของคนส่วนใหญ่ มีนิกายสำคัญคือ หนึ่ง นิกายโปรเตสแตนต์ ประชากรที่นับถืออยู่ในแคนาดาและสหรัฐอเมริกา สอง นิกายโรมันคาทอลิก ประชากรที่นับถืออยู่ในรัฐควิเบกของแคนาดาและประเทศต่างๆ ในลาตินอเมริกา รวมทั้งประชากรในเมืองต่างๆของสหรัฐอเมริกา เคยเป็นอาณานิคมของสเปนมาก่อน
ลักษณะทางสังคมและวัฒนธรรม ลักษณะทางสังคมและวัฒนธรรมในทวีปอเมริกาเหนือมีความแตกต่างกันอย่างมากระหว่างประเทศในกลุ่มแองโกลอเมริกากับในกลุ่มลาตินอเมริกา ทั้งความเป็นอยู่ การปกครอง และวัฒนธรรม ดังนี้ ประเทศในกลุ่มแองโกลอเมริกา วิถีชีวิต ฐานะทางเศรษฐกิจดีกว่าประเทศในกลุ่มลาตินอเมริกา และประชากรส่วนใหญ่อยู่ในเมือง มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย สาธารณูบริโภคที่ดี การปกครอง มีระบอบการปกครองเป็นประชาธิปไตย มีการเมืองที่มั่นคง ภาษา มีภาษาและภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาประจำชาติและภาษาราชการ ศาสนา ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ การศึกษา ถือได้ว่าเป็นกลุ่มประเทศที่มีการศึกษาสูงมาก ประชากรประชากรเกือบทั้งหมดอ่านออกเขียนได้
ในด้านวิถีชีวิตของทวีปอเมริกาเหนือ หลายประเทศมีความเป็นอยู่ที่ไม่ค่อยดีบ้าง ยากจนบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่ทำอาชีพเป็นแบบเกษตรกรรมหรือพวกทำนา จึงทำให้ผู้คนส่วนมากอาศัยอยู่ในชนบท ในด้านการปกครอง ในบางประเทศไม่มีความมั่นคงและมีการขัดแย้งแย่งชิงอำนาจในประเทศอยู่บ่อยครั้ง และในภาษาใช้มีภาษาแตกต่างกันตามตามชนพื้นเมืองของประเทศนั้นๆ แต่ส่วนใหญ่ในรัฐบาลที่ใช้กันคือภาษาสเปน ในด้านศาสนา นับถือศาสนาเป็นศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ซึ่งเพราะเคยเป็นอาณานิคมของประเทศสเปนมาก่อน ในด้านการศึกษาประชากรในกลุ่มอเมริกากลางส่วนใหญ่ร้อยร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นผู้ที่รู้หนังสือ แต่ในหมู่เกาะแคริบเบียน ซึ่งเป็นประเทศที่รู้หนังสือต่ำกว่าปกติ ซึ่งมีอัตราการเรียนรู้หนังสือน้อยที่สุด คือประเทศเอเฮติ ซึ่งมีประชากรที่รู้หนังสือไม่ถึงร้อยละห้าสิบของประชากรทั้งหมด
ลักษณะเศรษฐกิจของทวีปอเมริกาเหนือ การเพาะปลูกมีพืชที่สำคัญ ได้แก่ ข้าวโพด เป็นพืชเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา ผลิตได้ เป็นอันดับหนึ่งของโลก ปลูกมากในบริเวณภาคกลาง โดยเฉพาะดินแดงทางตอนใต้ของทะเลสาบทั้งห้า ผักและผลไม้ต่างๆ ในเขตอบอุ่นทางภาคตะวันออกมีการปลูกเชอร์รี่ สตรอเบอรี่ และแอปเปิ้ล ทางภาคใต้เป็นเขตร้อน มีการปลูกส้ม สับปะรด ชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ปลูกองุ่น มะกอก ส้ม และมะนาว พืชเมืองร้อนได้แก่ อ้อย ยาสูบ ปลูกมากในหมู่เกาะอินดิสตะวันตก กาแฟ กล้วย ฝ้าย ปลูกมากในอเมริกากลาง การเลี้ยงสัตว์ ได้แก่ โคนม เลี้ยงมากในเขตอากาศแห้งแล้งทางตอนกลางค่อนไปทางตะวันตกของทวีป โดยเลี้ยงแบบคอกปศุสัตว์ขนาดใหญ่ สุกร เป็ด และไก่ เลี้ยงมากในเขตเลี้ยงโคนม โดยใช้หางนมเป็นอาหารเสริมสำหรับสุกร ข้าวโพดและถั่วเหลืองซึ่งปลูกมากในเขตนี้เป็นอาหารสัตว์ปีก แกะเลี้ยงมากในเขตแห้งแล้งทางภาคตะวันตกและภาคตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา และภาคตะวันตกเฉียงเหนือของเม็กซิโก
การทำป่าไม้ อเมริกาเหนือเป็นทวีปที่ผลิตไม้มากเป็นอันดับสองของโลก รองจากยุโรป ส่วนใหญ่เป็นไม้เนื้ออ่อน เขตป่าไม้อยู่ภาคตะวันตกของแคนาดาในรัฐบริติชโคลัมเบีย แอลเบอร์ตา และภาคตะวันตกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกา ในมลรัฐออริกอน วอชิงตัน และแคลิฟอร์เนีย การประมง แหล่งประมงสำคัญคือ ทางตะวันออกของเกาะนิวฟันด์แลนด์ที่เรียกว่าแกรนด์แบงก์ บริเวณชายฝั่งอ่าวเม็กซิโก และชายฝั่งตะวันตกด้านมหาสมุทรแปซิฟิก การทำเหมืองแร่ ถ่านหิน แหล่งที่สำคัญอยู่ในเขตเทือกเขาแอปปาเลเชียน และภาคตะวันตกแถบเชิงเทือกเขาร็อกกี้ของสหรัฐอเมริกาและเม็กซิโก น้ำมันปิโตรเลียม แหล่งผลิตที่สำคัญ คือ บริเวณตอนเหนือของมลรัฐอะแลสกา ภาคกลางตอนล่างของแคนาดา และชายฝั่งอ่าวเม็กซิโก จนถึงภาคใต้ของประเทศเม็กซิโก ทองคำและเงิน แหล่งผลิตทองคำอยู่ในเขตเทือกเขาร็อกกี้ ส่วนแร่เงินมีแหล่งผลิตอยู่ในเม็กซิโก
การค้าขาย สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มีปริมาณการค้ากับภูมิภาคอื่นมากที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ สินค้าส่งออกได้แก่ น้ำมันเชื้อเพลิง เหล็ก ถ่านหิน เครื่อง
จักรกล ไม้ ยาสูบ รถยนต์ เครื่องบิน เป็นต้น สินค้านำเข้า ส่วนใหญ่เป็นวัตถุดิบ เช่น น้ำมันปิโตรเลียมจากตะวันออกกลาง กาแฟจากอเมริกาใต้ ชาจากศรีลังกาและอินเดีย ผลไม้เมืองร้อนจากอเมริกากลางและอเมริกาใต้ ดีบุกและยางพาราจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขนแกะจากออสเตรเลีย เป็นต้น
ภัยพิบัติทอร์นาโดในภาษาอังกฤษนั้นเชื่อว่าแฝงมาจากคำสเปน ทอร์นาโด ที่แปลว่า พายุฝนฟ้าคะนองหรือหมุนเป็นเกลียว ด้วยลักษณะการหมุนของพายุที่หมุนเป็นเกลียวคล้ายงวงช้าง ทำให้ถูกเรียกว่า ลมงวงช้าง อีกชื่อหนึ่ง พายุเฮอริเคน คือพายุหมุนเขตร้อนที่เกิดในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือทะเลแคริบเบียน อ่าวเม็กซิโก และในมหาสมุทรแปซิฟิกแถบฝั่งทะเลด้านตะวันตกของประเทศเม็กซิโก พายุเช่นเดียวกันนี้ที่เกิดขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก และในทะเลจีนใต้เรียกว่าพายุไต้ฝุ่น หากเกิดในอ่าวไทยเบงกอลและมหาสมุทรอินเดียน เรียกว่าไซโคลน โดยพายุเฮอริเคนลูกหนึ่งอาจปลดปล่อยพลังงานในวันหนึ่งเทียบกับระเบิดนิวเคลียร์ขนาดเล็กถึง ห้าแสน ลูก ไฟแคลิฟอร์เนีย ลมซานตาอานาทำให้ความชื้นในพื้นที่แถบนั้นลดลงและมีส่วนเอื้อให้ไฟป่าแคลิฟอร์เนียลุกโชนได้ง่าย ด้วยกรมอุตุนิยมวิทยาสหรัฐรายงานว่าไฟป่าลุกลามอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วลม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในบางพื้นที่ โดยเฉพาะแถบเทือกเขาหรือหุบเขาบางเขตอาจวัดได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง